NBC News รายงานว่าสหรัฐอเมริกาภายใต้การนำของประธานาธิบดีคุณโดนัลด์ทรัมป์ได้ประกาศเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากอินเดียในอัตราใหม่สูงถึง50%อย่างเป็นทางการเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเพื่อตอบโต้การที่รัฐบาลนิวเดลียังคงซื้อน้ำมันจากรัสเซียท่ามกลางความพยายามของชาติตะวันตกในการกดดันเศรษฐกิจมอสโก ภาษีดังกล่าวนับว่าสูงที่สุดในบรรดามาตรการทางการค้าที่สหรัฐใช้กับหลายประเทศในช่วงสงครามการค้าที่ยืดเยื้อโดยเดิมที่อัตราภาษีเริ่มต้นที่25%ก่อนจะถูกปรับเพิ่มเป็น50%ในเดือนนี้ทำให้กลายเป็นมาตรการที่สร้างแรงกดดันรุนแรงต่อเศรษฐกิจอินเดียซึ่งสหรัฐถือว่าเป็นตลาดส่งออกใหญ่ที่สุด นายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีของอินเดียยืนยันว่าจะยืนหยัดปกป้องเกษตรกรรมและผู้ประกอบการขนาดเล็กพร้อมวิจารณ์ว่านี่คือการเมืองแห่งผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่ไม่เป็นธรรมการตอบสนองครั้งนี้สะท้อนแรงกดดันในประเทศที่ไม่ต้องการให้อินเดียยอมอ่อนข้อเปิดทางให้สินค้าราคาถูกจากสหรัฐเข้ามากระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนจำนวนมาก ความเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นในจังหวะที่สหรัฐและอินเดียยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงการค้าเสรีแม้จะเจรจากันแล้วถึง5รอบเนื่องจากว่าอินเดียยังไม่พร้อมเปิดตลาดบางส่วนให้กับการนำเข้าจากสหรัฐซึ่งอาจส่งผลต่อเกษตรกรนับล้านราย ขณะที่รองประธานาธิบดีเจดีแวนส์ของสหรัฐระบุว่ามาตรการนี้เป็นการใช้อำนาจทางเศรษฐกิจเชิงรุกเพื่อตัดเส้นทางรายได้ของรัสเซียจากการขายน้ำมันแม้ว่าก่อนหน้านี้วอชิงตันจะเคยเรียกร้องให้อินเดียช่วยซื้อพลังงานจากรัสเซียเพื่อกดดันไม่ให้ราคาน้ำมันโลกพุ่งสูงเกินไป มาตรการภาษีล่าสุดจึงถูกมองว่าเป็นการย้อนศรทางนโยบายที่ทำให้อินเดียต้องจ่ายราคาแพงจากการทำตามกลยุทธ์ที่เคยเป็นไปตามความต้องการของสหรัฐ นักวิเคราะห์เตือนว่าการเก็บภาษีสูงถึงครึ่งหนึ่งของมูลค่านำเข้าอาจกระทบต่อการส่งออกเกือบครึ่งหนึ่งของอินเดียและบีบให้ผู้ประกอบการต้องหาตลาดใหม่ในละตินอเมริกาและตะวันออกกลางขณะเดียวกันก็เสี่ยงทำลายสายสัมพันธ์ที่สั่งสมมาเป็นทศวรรษระหว่างสองประเทศซึ่งก็ถูกมองว่าเป็นพันธมิตรสำคัญในยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกเพื่อต้านทานอิทธิพลจากจีน มาตรการภาษีครั้งนี้จึงไม่เพียงส่งแรงสะเทือนต่อเศรษฐกิจอินเดียแต่ว่ายังกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่บั่นทอนความไว้วางใจในความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและอินเดียในระยะยาว
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการการตลาดเงินล้านค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์และกดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกรายการสดของเรา และรับชมคลิปวิดีโออื่นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ